お前か。
Guten Tag กับการทุกท่านครับผม
今日は何かある。
ตอนนี้เราอยู่บนเรือ Hakuryuu เล่นโดย HardtobLand นะ
刀を返してください。
ที่ได้ชื่อห้องครับผม ห้องนี้ tier แปดถึงสิบนะครับผม
状況に慣れてほしい。
เรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งละหนึ่ง เรือพิฆาตฝั่งละสี่ ลาดตระเวนฝั่งละสอง และเรือประจำบานฝั่งละห้านะครับ ก็ง่ายๆครับผม Rocket นำมาก่อนนะครับ อืม เอาแหละ อ่า สำหรับคนที่ดูโชคุมาเนาะ ก็จะจำได้นะว่าผมอะพูดไว้ว่าลำเนี้ย Hakuryuu เนี่ยเล่นต่างกับโชคุอย่าง อ่ะผมเคยบอกไว้นะว่ามันต่างกันนะครับ ก็คือข้อแตกต่างเลยคือ การรีเครื่องบินเนี่ยของโชคุจะเป็น Rocket ตอ bomb นะครับ ไล่จากรีเร็วไปถึงช้าสุด ส่วนถ้าเป็นของ Hakuryuu ก็จะเป็น bomb ตอ Rocket นะ การเล่นก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับผม เอาแหละ อ่า ข้อดีก่อนนะครับ ก็นะ เป็นเครื่องบินที่เร็ว พอตัวเลยแหละ เร็วมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นหรอก แต่ก็ว่าโอเคระดับหนึ่งเลยแหละ ส่วน Rocket นี่ครับผมก็ถูกปรับปรุงจาก tier แปดนะครับ ทำให้มีอัตราเจาะเกราะที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ อ่า damage กับรวมถึง อ่า โอกาสติดไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะ โอเค ไม่โดนแหละ เสร็จเมื่อกี้นี้ผมก็ได้เพียงแค่สอง สองเพนเนาะ นอกนั้นก็นอนนะครับ อ่ะ อ่า แล้วต่อมาก็คือข้อดีที่เห็นชัดเลยคือเรื่องของตอครับผม ตอนี่ damage เก้าพัน กว่าๆนะ เกือบหมื่นนะต่อลูก ก็แรงมากนะ แถมยังทำรอบ คือ Hakuryuu กับโชคุก็เล่นคล้ายๆกัน คือการทำรอบต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน เอ พี Bomb นี่จะกลายเป็น damage ก้ำกึ่ง damage หลักนะครับ แต่ได้เล่นบ่อยกว่า Rocket แน่นอนนะ อ่ะ นั่นคือข้อดีนะครับ ส่วนข้อเสียครับผมก็ครับผมเครื่องบินนี่ เอช พี น้อยนะ แล้วก็ อ่า ตัวของตอร์ปิโดนะ จะทิ้งสองลูกต่อการโจมตีนะครับผม ซึ่ง อ่า มันจะเล็งยากระดับหนึ่ง ไม่เหมือนกับลำที่มีสามหรือสี่ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ระยะการทำการครับผมของตอนี่ไกลอยู่ระดับหนึ่งนะ เท่าๆกับของคางะเลยนะ แล้วก็ เอ่อ Rocket ครับผม อันนี้ที่จะเห็นได้ชัดคือ Rocket นะ จะตึงมือนะครับผม เมื่อเป้าเนี่ยกลายเป็นสีเขียว มันจะตึงมือ คือมันจะไม่สามารถ A กับ D ได้นะครับ หรือลากเมาส์ก็ไม่ได้เลย คือมันจะลากแข็งมากอ่ะ เออ ไม่ค่อยขยับนั่นเองนะครับ ผมจะเรียกว่าตึงมือแล้วกัน ส่วน เอ พี Bomb ก็คือ effective แค่พวกเรืออย่างทุกลำอ่ะยกเว้นพวกเรือพิฆาตกับเรือดำน้ำนะครับ โอเค ไปเสร็จเมื่อกี้ทั้งหมดการโจมตีนะ ก็ได้ทั้งหมด หก ลูกนะครับ ก็หยิบ เอ พี Bomb มาต่อเลย เมื่อกี้ครั้งสุดท้ายก็ไปแวะตีชินาโนะหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวชินาโนะผมว่าพักๆหนึ่งอ่ะชินาโนะจะต้องมาตีเราแน่นอนนะ เรานี่เรือบรรทุกเครื่องบินหลายๆลำครับผม หลายๆลำนะ ไม่ใช่ทุกลำนะ หลายๆลำจะตกเป็นเป้าของชินาโนะนะครับ ก็ตีบอมมาครับผมโจมตีละเพจนะละเพจมาสองลำเลยนะไหลมาข้าง ไม่โดนนะ ดูจากมุมก็ดูออก คืออย่างหนึ่งครับผมข้อเสียของ เอ พี Bomb นะ ที่ effective แค่กับเรือลำใหญ่ๆนะครับ ก็คือ เมื่อเป้ามันถ่างเนี่ย มันจะโอกาสหุบกลับมาให้เป็นเล็กเนี่ยน้อยมากครับผม อ่ะเล็งไปทิ้ง drop ไปก็อ่าได้ pen หนึ่งแล้วก็ Citadel หนึ่งนะ ว่าไม่คุ้มนะที่โจมตีทั้งหมดนะครับ แต่ว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายเมื่อกี้นี้นะ ก็จะเห็นว่า bomb มันลูกเข้ามาใกล้กันหมดเนาะ ถ้าหากเอ่อถ้าผมเยื้องไปมากหน้ามากกว่านี้เออก็จะได้สามลูกเลยนะครับ มันก็จะประมาณนั้น อันนี้ก็หยิบต่อมาเล่นต่อนะ แล้วเพจฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆ ส่วนตรง จี หนึ่งครับผมทั้งพินเพจกับอิซิกิเลือดน้อยแล้วอ่าอาคิซิกิก็จมไป แล้วเพจที่อยู่ข้างหน้าซันเดโกจมต่อซันเดโกโดนพินเพจด้านข้างตรง จี หนึ่ง จมนะ แล้วก็แลกกันไป ก็ดันมาแปลกๆนะครับชินาโนะครับผมมองใน map นะชินาโนะมาแล้วผมตรง จี หก นะครับ ซึ่งก็วนเลยครับอ่าเยเกอร์โผล่นะครับ อยู่กับเพื่อนไม่เป็นไร เรา ignore ไปก่อนมุดหัวโจมตีกัสคองนะครับผมอามาฟิลตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะเล็งอามาฟิลผ่านกัสคองนะครับผม คือเล็งผ่านยังไง คือทำให้ศัตรูเขาคิดว่าจะโจมตีนะครับ เนี่ย ตอนนี้กัสคองก็จะรู้แล้วว่า เอ้ย โดนตีแน่นอน มันก็จะเลี้ยวขวารวมถึงลดความเร็ว แต่ว่าผมไปโจมตีอามาฟิลแทนนะ เออ หลอกหลอกกันไป แล้วก็มาตรงนี้หันหัวกลับโดนท้ายลูกหนึ่ง กด smoke เลยปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ครับผม กดหัวต่ำ อันนี้ผมเล็งที่อามาฟิลเหมือนเดิมนะ น่าจะไม่โดนหรอกครับ ให้กลับเลย ชินาโนะมาโจมตีเราได้ pen หนึ่งลูก และก็กลับไปเนาะ เหลืออีกสอง squad เลยนะ โอเค ต้อง manual ก่อนครับ แล่นตรงแล่นซ้ายด้วยเลี้ยวซ้ายนะ หยิบตอมาเล่นต่อครับ ซาเลมกับเยเกอร์จมไปเมื่อกี้นี้ครับผมและก็เวอร์มอตที่ปิดซาเลมโดนทอมใช้แอร์ไซด์ปิดไปนะ ดูแป๊บหนึ่ง ชินาโนะตีมา
この白龍に傷をつけただと。
เดียวเราหนึ่งลูก โอเคอยู่ได้กลับไปสามนะครับผมเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ทำไมผมถึง อ่า ignore เยเกอร์ก็เพราะว่าเรามี วิกตอริโอคูนิเบติ นะครับซึ่ง ได้อยู่แล้วเยเกอร์นี่แพ้เรือพิฆาตหลายๆลำเลยแหละ นะครับ ปล่อยเครื่องบิน fighter น่ะ อ่าเรียกว่าใจตรงกันนะ fighter ใส่กันเลยแล้วก็ผมฉีกซ้ายออกมาหลบได้นะ แต่เหมือนอ๋อ ที่คิดว่า Hakuryuu เอ้ยไม่ใช่ชินาโนะฝั่งตรงข้ามก็หลบไม่พ้น นะที่แท้หลบพร้อมกันหลบพ้นหมดกันนะ ได้ fighter ทั้งหมดเจ็ดลำนะครับ การ์ดคองโดนทั้งหมดสองลูกครับผมวักหัวกลับมา จากโจมตีอามาฟิลมาก เลยไปเลยครับ ทิ้งไป อีกซ้ายเดี๋ยววนซ้ายนะแล้วก็ ดูมุมอีกทีหนึ่งเนี่ยโจมตีอามาฟิลได้นะครับ ผมโจมตีอามาเอ่อไม่ไม่เอาอามาฟิลเอาการ์ดคองนะครับผม การ์ดคองมีโอกาสติดภูเขาเราก็ทิ้งเผื่อนะเพราะฝั่งตรงข้ามเขาจะไม่ยอมติดหรอก เราต้องเลี้ยวซ้ายเรื่อยๆครับ สองลูกแล้วก็อินคาพาหนึ่งนะครับผม อ่าเดเทนนะครับผมเดินหน้าขึ้นมาแล้วโย คุโมะกับเลเซนเดอร์ อะอยู่นะครับผมก็หยิบ เอ พี บอมมาเล่นต่อนะ ทอมเรา ทอม โดนฮิมาคาเสะปิดไปนะเลือดเหลือน้อยแหละ เดเทนนะโดนหนักนะก็น่าจะเป็น ออซัส ครับ มาจากด้านข้าง โยกุโมะเราโดนปิดไปครับ รอบนี้ดีครับผมเพนสองได้ซิทิเดลหนึ่งนะครับผม และต่อของโยกุโมะมาโดนพอดีนะก็ปิดไปดีแล้ว เดินหน้าขึ้นหน่อย เตรียม หัน หัวกลับมาอาจจะได้ทิ้งสองแล้วก็น่าจะเหลือหนึ่งแล้ว ในรอบนี้ก็ขอซิทิเดลนะคุ้มหน่อย โอเค ไม่ได้ซิทิเดลครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครับผม อ่าผมทายว่าทอมอยู่ตรงนู้นนะ เพราะว่าเขาปล่อยแอร์ไตใส่มาก็เดาเดาทิศทาง ปิงบอกเพื่อนไว้ครับผม ซึ่งเจลิ่งนะครับ ก็ตอบรับนะครับ เอ่อมุมนี้ผมมุดหัวทิ้ง แล้วรอบนี้แค่ตีเก็บนะครับ ไม่ตีจริงจัง อ่ะ โอเคเห็นแล้ว ตีเก็บครับ ฮะมาเสร็จอยู่นี่นะครับ ก็ไอ้ซันเดอร์น่าจะปิดได้ นะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไอเซนเดอร์กดเรดาร์ด้วย ก็ไม่เข้าใจทำทำไมนะ อาจจะแบบกลัวว่า เอ่อมาเซหายไปจากระยะของเรามั้ง ไปแล้วรอบนึงไม่โดนนะ ช่างไป โอเคเขาปิดได้แล้ว ผมตีครับ เมื่อกี้ผม มุดหัวนะ แล้วก็ตั้ง autopilot ไปด้วยนะครับ เพราะเราเข้าใกล้ นะ ก็ เอ พี Bomb มาครับ ทอมใช้ตอนะ ปิดเอาซัดเราไปและ ตอของ เอ่อ เกียร์ลิ่งนะ อันเนี้ย มาโดนนะ พุ่งขึ้นเตรียมดำดิ่งลงมาครับผม มุดหัวลงตีมา สองซิกทีเดียวครับผม ก็เพนสองได้สองซิกเลยนะ แล้วก็โอเวอร์หนึ่งนะครับผม หันหัวกลับมา มันเคอร์เลอร์กำลังเลี้ยวขวาเพื่อฟูลบอร์ดใช้เมนการหลังแหละ ยิงเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กลับมาขวา พุ่งขึ้น ปึ๊บ อ่ะ ทิ้งไป ลูกหนึ่ง อ่ะ สอง สองลูกครับผม ก็เพน สอง แล้วก็ซีเซลสองด้วยนะ เนโนะมาเลยครับ เมื่อกี้ผมคิดว่าได้สาม คือถ้าได้สามเนี่ย จะ ปิดได้ เอ้ย น่าปิดไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็ได้ damage แบบ
この白龍に傷をつけただと。
ทำเอาศัตรูมีปัญหา เดี๋ยวผมสองลูกแล้วก็อลิซานเดอร์ปิดไปให้นะครับผม ไฮคาลิเบิร์นมา ตอนนี้เลี้ยวขวาสุดนะครับ ชิโนะมาโจมตีเราแล้ว ดู ว่า
この白龍に傷をつけただと。
เจ็บหนักครับผมเหลือเก้าร้อยกับอีกสี่ครับ เอา rocket มาเล่นนะ แล้วก็ปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ บินแล้วล็อกหลบมา ทอมกับ เจลิ่งเจอกันนะครับผม ไม่รู้ว่าใครจะชนะ ใครจะรอด แต่เกียร์ลิงปิด เดิมปิดนี้สูงนะ อามาฟิลโดนคิ อ่า จมไปแล้วเกียริงครับผม ก็ตามที่คาดการไว้เลยนะครับ คือ เอช พี ต่างกันไป ตอนนี้ เอ่อ บาวเลอร์ครับผม ของทอมมีปัญหานะ ผมก็มาโจมตีเลย ปั๊บ หกพัน ครับ หกลูกนะ หกพัน เฉลี่ย เฉลี่ยก็ประมาณลูกละพันเศษๆ เกือบพันดิ ประมาณเก้าร้อยกว่าๆ ถึงหกพันเกือบร้อย โอเค สองลูกครับผม พันห้าร้อยหกสิบ โอเค ชินาโนะเอา เอ พี บอมมาอีกแล้ว ทายว่าน่าจะเป็นเรานะครับ ที่ตกเป็นเป้านะ เพราะชินาโนะน่าจะเห็น อ่ะ เดลิ่งครับผม ต่อไว้ก่อนหน้านี้นะ โดนก๊าซคองแล้วก็จมไป ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่ทอมกับชินาโนะเท่านั้นนะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับ อย่างที่เห็นนะ ฝั่งผมนี่จะอยู่ทาง ห้าร้อย นะครับ แล่นหนี อ่า เอ พี บอม นะครับ พยายามหันท้ายเรือให้ ชินาโนะกำลังโดนเล่นเรื่อยๆด้วยนะตรงนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดนะ เพราะโอกาสที่เราจมก็มีสูงนะครับ ตอนนี้หัวโจมตี รวมถึงกับดูในแมปไปด้วยนะครับ เครื่องบินมาก็กดฮิวครับผม แล้วก็มุดหัวนะ รอโดนและปิดชินาโนะไปครับผม ตีเก็บไปเลยครับ โอเค เมื่อกี้นี้ เอ่อ เราไม่เสียสักลำนะ แต่เครื่องบินตอนที่ชินาโนะกำลังไล่กวดเรานะ ไม่เสียแต่ว่า <laughs> บินไปใกล้ทอมนะ ก็เลยโดน เอ เอ ปาดไป เสียไปเลย แต่ก็ถือว่า โอเคอยู่ แล้วก็เมื่อกี้ชินาโนะมาตีเราเนาะ เราไม่โดนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมตีพลาด ก็คลิกนิดหน่อยนะครับ โอเค เราก็หยิบล็อกเก็ตไปโจมตีทอมนะครับ ไปมากเลยแหละ นิวติเจอกับทอมนะ ซึ่งคุณนิวติก็กดสโมกหนีไปแล้ว เราต้องบินล่าทอมให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณนิวตินี่ได้เปรียบนะครับ สโมกมาแล้ว เอ้ยไม่กด เอ เอ บูทมาเลยนะ ซึ่งผมก็ยิง rocket เอา ไอเฟรม ให้เพื่อนเล่นเอาไปครับ วนกลับมาได้ไม่ได้ไม่รู้ อ่ะ เข้ามาทางๆหน่อยครับ สามลูกครับผม ลงท้ายเรือแล้วก็ได้อินคาพาไปนะ ตรงพังงานะครับ โอเค ก็เลยครับ เพื่อนปิดได้ <laughs> นะ โอเค เรียบร้อย คิปิดทอมไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม จากการที่โดน
三下どもがこの白龍に勝てるとでも思ったか。
อ่าชินาโนะ แกล้ง เราก็ไปแกล้งเขาด้วยแหละ เออ แต่ว่ารู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องโดนนะครับ
笑止。
ไลค์ แชร์ Subscribe ครับผม แล้วก็กระดิ่งครับผม อย่าลืมกดกันแหละ แล้วก็คลิปนี้ต้องไปแล้ว เจอกันครับ